ทำอะไรก็ตามนะ ทำอะไรก็ตามอย่าลืมจิตของตัวเอง สุขหรือทุกข์อยู่ที่จิตสบายหรือไม่สบายอยู่ที่จิต ปรับจิตเราเลยทำสบายสบายดูบ้าง ไอ้จิตของเราเนี่ยไอ้จิตเนี่ยอีจิตเนี่ย มันชอบไปหาเรื่อง มันจะไปเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มา เราก็สำรวมเอาไว้ สำรวมรักษามันไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปหาเรื่อง เรื่องเก่าๆเรื่องอดีตมันก็ยังไปนึกขึ้นมาไปดึงเอามา ดึงเอามาแล้วก็มาปรุงมาแต่งทั้งๆที่มันเป็นอดีตมันผ่านไปแล้ว คิดไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ผ่านไปหมดแล้ว เรามาทุกข์กับมันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันไม่เข้าท่า มันทำให้จิตเราเสีย จิตเราทุกข์เปล่าๆผ่านไปแล้วให้ต้องมันผ่านไปเลย แล้วไปเลย เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เราจะเดินตามทางของพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนนี้เพราะความไม่รู้ของเราเพราะความหลงของเรา มันก็เลยผิดพลาดไปแล้วเราก็เลยรู้สึกสำนึกขึ้นมาว่ามันได้ผิดพลาดไปแล้ว แต่เราก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะมันพลาดไปแล้วผิดไปแล้ว แต่จะเอามาเป็นบทเรียน เอามาแก้ไขตัวเอง จะทำให้มันดีขึ้นมาจะทำตัวเองให้ดีขึ้นมา แล้วมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม เสนอมาเลยไอ้จิตบอกมาเลย นี่แหละคือธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องทำให้จิตเราไม่มีทุกข์ อย่าไปคิดในเรื่องราวที่มันเป็นทุกข์มันมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว มันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วมันแล้วไปแล้ว แล้วจะไปกลัวมันทำไมอ่ะ แล้วจะไปกังวลกับมันทำไมล่ะ จะไปเสียดายอะไรอาวรณ์กับมันทำไมล่ะ มันไม่มีเหตุผลที่จะไปทำอย่างนั้น หยุดมันเลย มันผ่านไปแล้วโว้ย ข้ารู้แล้วโว้ย อย่างเก่งก็เอามาเป็นบทเรียน แล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นมา กรรมไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นกรรมดีได้ อกุศลก็เปลี่ยนเป็นกุศลได้ คราวนี้เราได้บทเรียนแล้วเราสำนึกแล้ว เราขอเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า หรือเดินตามทางของพระพุทธเจ้ามันปลอดภัยดี แต่ก่อนเราไม่รู้เราหลงทาง เราเดินตามทางของคนอื่นเดินตามทางความคิดความเห็นของตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองคิดว่าเราดีเราเก่งเราถูก แต่แล้วมันให้ผล ในทางที่สร้างปัญหาสร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้แก่เรา นี่แหละบทเรียนของชีวิตมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลย สัตว์นรก บางทีเขาไปสำนึกได้ในนรก ตอนที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ในนรกมันแวบคิดขึ้นมาได้ โอ้กรรมอันนี้เป็นเพราะเราเคยทำไม่ถูกต้องมา เคยเบียดเบียนสัตว์อื่นชีวิตอื่นเคยเบียดเบียนคนอื่นมา พอมันสำนึกขึ้นมาได้แล้วพอมันพ้นจากนรกมาเป็นมนุษย์ มันสำนึกตั้งแต่ในนรกแล้วมาทำดี ทั้งที่บางคนเนี่ยสติปัญญายังไม่สมบูรณ์หรอกร่างกายยังไม่สมบูรณ์โอ้ยแต่มันทุ่มเทเต็มที่เลยต้องดีอย่างเดียว เขาไปอยู่ในวัดในวาเก็บขยะบ้างอะไรบ้าง ล้างถ้วยล้างจานเขาก็ไปถ่ายทำเอาเป็นของดีเป็นเดียวว่าเป็นคนต้นแบบคนตัวอย่าง แต่ถ้าเรารู้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าอ๋อ เพราะเขาสำนึกมาแล้วเขาก็เคยทำกรรมไม่ดีมา เขาไปตกนรกเนื่องจากเขาทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนถูกทรมานมาก ไปสำนึกอยู่ในโน้น มันก็เลยเข็ดหลาบที่นี่ ทั้งทั้งที่ตัวเอง ยังไม่สมบูรณ์อะไรแต่ว่าในใจมันเริ่มเป็นกุศลแล้ว อยากทำกุศล อยากทำดีเพราะสำนึกได้แล้ว เอาที่นี้เราเนี่ยเดี๋ยวนี้ล่ะยังไม่ได้ไปนรกไปอะไรเลย สำนึกขึ้นมาเลย ว่ากรรมที่ไม่ดีที่เราทำเนี่ย มันผ่านไปแล้วเอาคืนไม่ได้แล้ว แต่จะเอามาเป็นบทเรียนสอนจิตเรา ให้มันสำนึกขึ้นมา แล้วให้มันกลัวขึ้นมาเพราะมันเป็นทุกข์อ่ะ เราก็ไม่ต้องไปทำมันอีก คราวนี้สิ่งที่ดีมีเยอะแยะมากมายในโลกเราเนี่ย ทำไมเราจะทำมันไม่ได้ล่ะ แล้วความดีมันจะดีจริงอ่ะมันต้องเป็นดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านรู้ด้วยญาณ ล่วงรู้ด้วยญาณอันเป็นทิพย์ สัมมาสัมโพธิญาณเป็นญาณที่เกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์ สัพพัญญุตญาณรู้ทุกอย่างที่พระองค์อยากจะรู้ ในเมื่อพระองค์รู้ความจริงแล้วเราจะไปเชื่อคนอื่นได้ยังไงล่ะ เราก็ต้องเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าลงไปเลย เพราะเวลาฟังก็ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เวลาอ่านก็อ่านธรรมะของพระพุทธเจ้าเอามันก็จะมีบ้างคนเราอยู่ในโลกกระแสของโลกก็มีก็สนใจโน่นนี่นั่นไปบ้าง แต่พยายามระมัดระวังเพราะเราจะเสียเวลา ไปกับเรื่องของโลกมากเกินไป ข่าวดาลงดารามันน่าสนใจ ข่าวอะไรที่คนดังๆอ่ะพอเป็นข่าวเป็นข่าวเตียงเขาหักบ้างอะไรบ้างมันรู้สึกว่าอยากจะรู้อยากจะสนใจ เวลาธรรมะของพระพุทธเจ้า เงียบกริบเลยอ่ะเนี่ยไอ้อย่างนี้มันก็เสียเวลาเราเพราะเป็นเรื่องของคนอื่นกรรมของคนอื่นวิบากของคนอื่น เราไปอยากรู้อยากเห็นพออยากรู้อยากเห็น มันก็เข้ามาในจิตเรา มันก็เอามานึกคิดปรุงแต่งบางทีก็สงสารเขาบางทีก็ยังไงล่ะคล้ายๆกับสะใจก็แล้วแต่จะคิดไปซึ่งมันไม่ได้ทำให้จิตเรามีความสุขความสงบความสบายอะไรเลย มันไม่ใช่ทางที่จะทำให้จิตเราออกจากทุกข์ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่มีสติปัญญา ก็จะต้องรู้ว่าเราควรดำเนินชีวิตยังไง การที่เราจะได้ยินได้ฟังได้ดูได้รู้ได้เห็นอะไรเนี่ย ถ้าใครสามารถเลือกได้ เอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ต่อชีวิตเราคือทำให้จิตเราสงบร่มเย็น ทำให้ความทุกข์ในจิตใจเรามันน้อยลงไปเอามาเป็นสุภาษิตเอามาเป็นบทเรียนนะเอามาเป็นสิ่งที่จะมาสอนจิตเรา ให้มีทางออกทางรอดได้อันนี้แหละมันประเสริฐที่สุดเลย เพราะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า หน้าที่ของเราเองที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ จะต้องเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไป ไม่ต้องอยากหรอกเพราะว่าการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันมีหลายระดับอ่ะ มันต้องมามองดูตัวเอง บางธรรมะก็เหมือนกันบางทีก็พูดหลายๆระดับเหมือนกัน บางทีมันไปถึงระดับสูงๆอ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่เขาเคยทำมามากแล้วอดีตก็ทำมามากแล้วปัจจุบันก็ทำมามากแล้ว จิตมันมีความพร้อมที่จะรับธรรมะประเภทนั้นได้แล้วมันก็มีอยู่ ถ้าหากว่าเรายังไม่พร้อมเราอยู่ระดับไหนล่ะอย่างน้อยเราเคยมีความทุกข์มากๆพอเรามาฟังธรรมะมาปฏิบัติธรรมะแล้วจิตเราสบายขึ้นมา ก็อยู่ในขั้นมันสุขมันสบายมันสงบ เราก็เอาแค่นี้ก่อน มันก็ดีกว่าเมื่อก่อนนี้อ่ะก่อนนี้มันมีแต่เรื่องราวมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนอ่ะ มันมีแต่เรื่องราวที่มันจุกจิกอยู่ในจิตใจทำให้เราจิตใจเรามันเป็นทุกข์เดือดร้อนแต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมองเห็นทางออกขึ้นมาบ้าง มีความสงบร่มเย็นขึ้นมาบ้าง มีหลุมหลบภัย หลบได้ อย่างอื่นวุ่นวายอยู่ข้างนอกมันก็วุ่นวายแต่หลุมหลบภัยมี คือจิตที่สงบ จิตที่สงบเข้ามาอยู่ข้างในหลบภัยไปก่อน รับรู้เรื่องราวทั้งหลายก็ไม่ให้มันเข้ามาในจิตเราเพราะเรามีสติ สติกั้นไว้ สมมติว่าเรื่องจะเข้ามาปุ๊บเราไม่ไปปรุงแต่งไปกับมันไม่ไหลไปกับมัน นี่คือสติกั้นปึ๊กไว้ จิตเราก็นิ่งอยู่ข้างในสงบอยู่ข้างในสบายอยู่ข้างใน ข้างนอกเป็นยังไงมันก็เห็นเป็นธรรมดาไป เรายังอยู่ในโลกเราเนี่ย ธรรมชาติของโลกก็จะหมุนไปเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่อย่างนี้ล่ะ อ้าวนั่งมานานละ ตอนนี้มีคำถามละเปลี่ยนบรรยากาศละ จะตอบคำถามมีคำถาม พระอาจารย์คะ ที่ว่าการกระทำจาบจ้วง ดูหมิ่นต่อพระอริยสงฆ์จะทำให้เป็นบาปตกนรก แล้วสำหรับฆราวาส ที่ท่านพ้นทุกข์แล้วหรือเป็นขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วแต่คนทั่วไปหรือเพื่อนฝูงไม่ทราบ จึงอาจพูดจาหรือกระทำสิ่งที่เป็นการล่วงเกินดูหมิ่นไม่เชื่อถือ พวกเขาจะบาปไหมคะ และผู้ที่ถึงทำแล้วจะต้องระวังตัวอะไรไหมคะเออ <laughs> อาจารย์เลยงงเลย <laughs> งง คำว่าอริยูปวาทะ คำพูดที่ดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามพระอริยเจ้า จาบจ้วงล่วงเกิน ดูถูกดูหมิ่นทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ ทำไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย ประเภทนี้ตกนรก แต่ถ้าเราไม่รู้อยู่กันไปก็มีบ้างกระเซ้าเย้าแย่บ้าง โมโหขึ้นมาก็พูดจากันไปบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะมีบ้างกรรมมันก็ไม่มากมาย ก็มีอยู่นั่นแหละมันก็ไม่ดีอยู่ตรงที่ว่าเราอะ ตัวเราเองอะ ไปตำหนิติเตียน ไปจับจ้วงล่วงเกินคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว คนธรรมดามันก็เป็นบาปอยู่แล้ว ยิ่งท่านเป็นพระอริยเจ้ามันก็บาปมันก็มากกว่า หน้าที่ของเราก็ต้องสำรวมระวัง ไม่คิดไปทำบาปทำอกุศลเนี่ย ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเออท่านเป็นพระเจ้าแล้วเราระวังแล้วถ้าไม่ใช่พระเจ้าแล้วไม่ระวัง เป็นบาปเหมือนกัน ก็มันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ ติเตียนผู้อื่นดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นมันไม่ดีอยู่แล้ว ยิ่งรู้ว่าท่านเป็นพระยาเจ้า แต่ว่ามีเจตนาล่วงเกิน กั้นสวรรค์ กั้นมรรคผลกั้นนิพพานเลย ชาตินั้นต้องโอ้ยเนิ่นช้าไปอีกเยอะมากๆ อันนี้มีคุณสมบัติข้อหนึ่ง ที่ผู้ปฏิบัติธรรมไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ก็คือนี่แหละจาบจ้วงล่วงเกินพระอริยเจ้า ต้องขอขมาลาโทษ ถ้าเราล่วงเกินแล้วก็ไปขอโทษขออโหสิกรรม ให้อโหสิกรรมกันแล้วก็จบก็ไม่เป็นไร มันก็มีทางออกอยู่นะ แล้วผู้ปฏิบัติธรรมถึงทำมันก็เป็นธรรมชาติ ควรทำยังไงก็ทำไป ก็ไม่เป็นและระวังอะไรอ่ะ ถ้าคนอยู่กับคนที่เขาไม่รู้ ก็ทำไปแบบที่เขาไม่รู้อ่ะเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำไปตามเรื่อง ถ้าเขารู้แล้วเราก็อยู่อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเราเป็นใคร เราก็มีความระวัง คนที่รู้แล้วก็ทำให้มันอยู่แบบสมฐานะ เหมือนพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างว่าสมัยหนึ่งอ่ะ พระพุทธเจ้านี่รู้สึกจะเป็นม้าอาชาไนยนะ เป็นม้าอาชาไนยม้าอาชาไนยเนี่ย หมายว่าเป็นม้าที่วิ่งเร็วมากๆแล้วก็ฉลาดมาก มีความเป็นม้าแสนรู้ ถ้าใครได้ม้าอันนี้ไปครอบครองแล้วก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเขาเรียกม้าอาชาไนยเป็นม้าชนิดพิเศษ ทีนี้ก็ ยายคนหนึ่งเขาก็ไปได้ลูกม้ามา เขาก็ให้ลำแกบอะไรไปมันก็ ม้าก็กินไปตามปกติ ทีนี้มันมีคนเข้ามา มาซื้อม้า แล้วก็รู้ว่าลูกม้าตัวนี้เป็นม้าอาชาไนย ยายเขาก็บอกว่าโอ๊ยกินอะไรก็กินง่ายเอาอะไรให้ก็กินไปสบาย เขาก็ซื้อ พอซื้อปั๊บพอมาอยู่กับพ่อค้าที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องม้าอาชาไนยอ่ะ เอาลำธรรมดาให้กินไม่กินอ่ะ อ้าวก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมอยู่กับยายทำไมกินได้อ่ะ อ้าวก็ยายก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยท่านรู้เนี่ยว่าข้าพเจ้าเป็นม้าอาชาไนยอ่ะ ก็ต้องอาหารให้เหมาะสมดิ ต้องเอาข้าวเปลือกเอาอะไรว่าไปตามเรื่องเนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คล้ายๆกัน ก็อยู่ตามความเหมาะสมอ่ะ โดยเฉพาะจิต จิตที่มันมีเมตตาต่อกันอ่ะ มันเห็นความทุกข์ ของคนทั้งหลายในโลกมันสงสารอ่ะ สงสาร เพราะว่าเราก็เคยทุกข์มา ทุกแต่ละครั้งนี่มันสุดแสนที่จะเจ็บปวด แสนจะทรมาน ถ้าจิตของท่านยิ่งจิตละเอียดเข้าไปบริสุทธิ์มากเท่าไหร่มันก็แป๊บเดียวเนี่ยมันก็โอ้โหมันเสียดแทงอะ โอ้ขนาดเรายังขนาดนี้เลยเนี่ย อุทานออกมาละโอ้เรายังขนาดนี้เลยอะ แล้วถ้าคนอื่นล่ะ คนที่เขาไม่ฝึกจิตฝึกใจล่ะโอ้ยงั้นอย่าทำให้คนเขาเป็นทุกข์เลย มันก็จะสอนตัวเองขึ้นมา ไม่อยากให้ใครเป็นทุกข์ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านี่แหละ ปฏิบัติตามเพื่อออกจากทุกข์ สูงสุดและประเสริฐที่สุดละ เอามีคำถามอะไรอีกไหม เนี่ยเปิดให้ถามได้แล้ว รู้สึกคนมาถามเยอะ <laughs> อีจิต บอกยังไม่เห็นอีจิตเลยว่ะ <laughs> อยากเห็นอีจิต <laughs> มันยังไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นะ คนเห็นเขาก็รู้ว่าเขาเขารู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอีจิตอ่ะเออมันจะไปเป็นเทวดาก็อีจิตนี่แหละไป มันจะไปตกนรก มันก็อีจิต <laughs> มันจะเป็นพระอรหันต์ก็ อีจิตนะ แต่เมื่อเช้ามันไม่เรียกอีจิตนะมันเรียกไอจิตมันอยากเรียกไอจิตเพราะเราเป็นผู้ชาย ไอจิตมันว่า